ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็มีเพลงประกอบการเรียนการสอนนะครับ เรื่องกำลังสองสมบูรณ์นะครับ มาร้องให้นักเรียนฟังนะครับ ขอให้นักเรียนนะฮะลองฟังและก็ลองร้องตามนะครับ รับรองจำสูตรนี้ได้ทุกคน นะครับเราก็มาดูเพลงนี้กันนะครับ หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสอง จะได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจำไว้ให้ดีๆหน้าลบหลัง ทั้งหมด กำลังสอง จะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจำไว้ให้ดีๆ อีกรอบครับหน้าบวกหลัง ทั้งหมด กำลังสอง จะได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจำไว้ให้ดีๆ หน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง จะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจำไว้ให้ดีๆ นะครับ เราก็มาลองดูตัวอย่างนะครับว่าเราจะนำเพลงมาใช้ยังไงนะครับ เราดูข้อนี้นะครับข้อนี้โจทย์บอกว่า x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเราก็จะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์สูตรแรกนะครับที่ตรงกลางเป็นบวกนะครับลักกี้เราลองว่ายังไงนะครับหน้าบวกหลัง ลืมบอกไปนะครับตอนนี้นะครับตัวหน้าของเราก็คือตัว x ตัวหลังของเราคือเลข2นะครับเราลองมาเข้าสูตรนะครับหน้าบวกหลัง ทั้งหมด กำลังสองจะได้อะไรครับจะได้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจำไว้ให้ดีๆนะครับมันก็จะเพลินนะฟังแล้วฟังเพลงไปด้วยนะร้องเพลงไปด้วยแล้วก็คิดไปด้วยนะครับคณิตศาสตร์มันต้องเป็นแบบนี้ครับจะได้ครื้นเครงไม่เครียดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็คิด เลขตามปกติได้เลยนะเราคิดได้อยู่แล้ว เราก็จะได้อะไรครับ x กำลังสองบวก 4x แล้วก็บวก4นะครับ ลองไปลองดูนะครับครูหวังว่านะครับเพลงนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ แก่นักเรียนนะครับ